บอกเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับ วิธีปอกไข่
พูดกับเพื่อนแค่ภาษาอังกฤษได้อย่างเดียว อ้าว ดูนี่ไข่ดีมาก นี่คืออันที่ปอกอย่างนี้ นานๆ
ไข่สีน้ำตาลกับไข่สีขาวเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือน แต่ว่ามันเหมือนแค่ข้างใน ไข่สีขาวเหมือนข้างในของไข่สีน้ำตาล ว่าไข่สีน้ำตาลเกิดมาจากอะไรเนี่ย ไม่รู้เลย เกิดมาจากอะไร เกิดมาจากอะไร
แม่ไก่
โอ้แม่ไก่ แม่เป็ด ขาว แล้วเราเอามากินได้ไง แล้วลูกมันทำไมไม่อยู่
ไปดีกว่า ปอกไม่เสร็จสักที
จะใกล้เสร็จแล้ว อันนี้มันดูสวยมาก อ้วทำได้แล้ว
โชว์หน่อย